อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝึกฝนวิทยายุทธจนแก่กล้า เต้าจึงประจักษ์ ฝึกความเป็นเทพ สำรวจภายใน จิตจึงสว่างไสว ข้อเตือนสติหนึ่ง ไม่ยกย่องแต่ผู้ปรีชา ประชาชนจะไม่ยื้อแย่ง ไม่สนใจสิ่งหายาก ผู้คนจะไม่เป็นโจร ไม่มีสิ่งยุยง จิตใจจะไม่ว้าวุ่น หัวใจสำคัญอยู่ที่ การตามหาจากภายนอก จะกระตุ้นกิเลส สำรวจที่ภายใน จิตบริสุทธิ์ เทพสว่างไสว หน้าที่ของเจ้าเมืองคือ บริหารประเทศ ของประชาชนคือ ทำมาหากิน สิ่งที่ไม่อยากพบเจอคือ ความวุ่นวายโกลาหล ดังนั้นตอนต้นของเนื้อหาบทนี้ได้เน้นย้ำบ่อเกิดแห่งความวุ่นวายสามประการ คือ ยกย่องแต่ผู้ปรีชา ประชาชนจะยื้อแย่ง จิตว้าวุ่นเพราะชื่อเสียง แย่งชิงชื่อเสียงจึงถูกความโกรธมัดตัว สนใจสิ่งหายากจึงเป็นโจร จิตฝักใฝ่แต่ผลประโยชน์จึงปล้นชิง ความโลภจึงเข้าครอบครอง มีสิ่งยั่วยุจิตจึงว้าวุ่น จิตถูกความโลภควบคุมจึงว้าวุ่น จึงถูกความลุ่มหลงจองจำ บ่อเกิดแห่งความวุ่นวายสามประการ ล้วนมาจากจิต จะต้องรู้จักควบคุมจิต จึงมั่นคง จึงปราดเปรื่อง ข้อที่หนึ่ง ป้องกันด้วยการถือศีล ควบคุมจิต สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดบนโลกนี้ ไม่ใช่วัตถุสิ่งของ แต่เป็นจิตที่คอยกระตุ้นความน่าทึ่งมหัศจรรย์ของวัตถุนั้นออกมาต่างหาก ชีวิตไม่จำเป็นต้องภาวะพะวงล่วงหน้า เพราะชีวิตเมื่อพบเจอปัญหาอะไรก็แก้อย่างนั้น มากกิเลสจึงมากความทุกข์ จะเหนื่อยเปล่าๆ มักน้อยจิตมั่งคั่ง โชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามา ปล่อยวางในชื่อเสียง ทนุถนอมสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แก้ไขให้เป้าหมายชีวิตชัดเจนยิ่งขึ้น ชีวิตจึงไม่ต้องพัวพันกับสิ่งภายนอกอีกต่อไป เหตุเพราะสิ่งที่ชีวิตต้องการ จิตของเราได้เตรียมไว้ให้แล้ว แต่การถือศีลควบคุมไม่ได้อยู่ที่พิธีรีตอง แต่อยู่ในจิต ขอเพียงยึดมั่นในปฏิบัติตนถูกต้องตามครรลองคองธรรม ผลที่ได้คือ หากภูผาบังทาง ทางจะอ้อมภูผาไปเอง ซึ่งหมายความว่า ชีวิตย่อมหาทางผ่านอุปสรรคไปได้อย่างราบรื่นนั่นเอง ข้อที่สอง ถือศีลควบคุมจิตจึงมั่นคง หากจิตไม่เกิดการพิพาทครหา ความโกรธจึงไม่เกิด ควบคุมดูแลจิตให้ดี บุญวาสนาจึงไม่สูญหาย ชีวิตคือการทำศึกระหว่างเทพและมารในจิต ใช้ชีวิตของยิ้มแย้มอยู่เสมอ มีเพียงวิธีของยิ้มแย้มอยู่เสมอ สำนึกบุญคุณอยู่เสมอ เคารพยำเกรงอยู่เสมอ ตั้งมั่นในคุณธรรมอยู่เสมอ และชำระล้างอยู่เสมอ ไปละทิ้งบาปกรรม สร้างแต่กรรมดี จิตจะใส เทพจะสว่าง จิตนิ่ง เลือดจึงสะอาด และมีจิตแจ่มใส จะฝึกจิตให้มั่นคง ต้องพึ่งพาการถือศีลควบคุมจึงจะสำเร็จ คนเราหากไร้กังวล จิตจึงอิสระสง่างาม หากจิตไม่นิ่ง จะทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แม้แต่ชีวิตยังย่ำอยู่กับที่ไม่ไปไหนเลย ดังนั้นการถือศีลควบคุมจิตมั่นคง คือยาขนานเอกรักษาชีวิตได้ ข้อที่สาม จิตมั่นคง ปัญญาเกิด คำตอบของชีวิตล้วนอยู่ในใจอยู่แล้ว เมื่อวางจิตให้มั่น จึงพบว่าทุกสิ่งล้วนผูกบุญสัมพันธ์ไว้จึงเกิด เมื่อสลายไปจึงดับ วิถีสวรรค์ไม่นับญาติ อริยบุคคลไร้เมตตา ดังนั้นชีวิตตั้งแต่ต้นจนจบ ล้วนอิสระไม่พึ่งพาใคร ชีวิตช่างสั้นนัก จิตที่ถูกชื่อเสียงผลประโยชน์และความโลภรุมเร้า มิสู้ยกระดับจิตสู่ไร้อัตตา จิตจึงนิ่ง ปัญญาจึงเกิด ให้ปัญญาไปส่องสว่างความมืดมนที่ภายในเถิด ดังนั้นประเด็นสำคัญของข้อเตือนสติหนึ่งคือ ทำตามอำเภอใจคือสิ่งต้องห้าม มิฉะนั้นจะทำให้จิตว้าวุ่น เนื้อหาเหล่านี้มิเพียงใช้ชี้แนะเจ้าเมืองหรือราชา แต่ยังสามารถชี้แนะประชาชนได้อีกด้วย บนเส้นทางชีวิตที่ระหกระเหิน บ้างก็แย่งชิงเพื่อไขว่คว้าชื่อเสียงผลประโยชน์ เหมือนปีนป่ายภูเขาจนถึงจุดสูงสุด เมื่อพบว่าข้างหน้าคือหน้าผา ไม่มีทางให้ถอยอีกแล้ว ปล่อยวางจึงได้รับอย่างแท้จริง หากบรรลุถึงสภาวะไม่ยื้อแย่ง ไม่ปล้นชิง ไม่ว้าวุ่น ทิวทัศน์ของโลกใบนี้จึงสวยสดงดงาม มีพลังที่เปี่ยมล้น กายใจจึงสมดุล ดังนั้น ตามหาที่ภายนอก มีแต่จะนำหายนะมาสู่ตน มีเพียงการฝึกความเป็นเทพ สำรวจภายใน จิตจึงสว่างไสว หากทุกคนปลงได้ ก็จะมานะพยายามรังสรรค์ที่ภายใน เพราะผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ แท้จริงคือตนเอง อาจารย์เจ้าเมียวกัว วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด